สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Chelsea ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสองจุดสอง ครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทดลองสูตรของคุณเต้จากกรุงเทพมหานครนะครับ ขอบคุณคุณเต้และทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ มีสมหวังมีผิดหวังนะครับ แพ็คนี้มากันอยู่ สอง คนเนาะไอคอน มันเป็นเรื่องปกติที่เปิดไม่ได้นะครับ ใครหลายคนที่หมดกันไปเยอะๆ ก็หยุดก็ดีเหมือนกันครับ จะได้เซฟตังในกระเป๋าเนาะ แต่ทีมนี้พี่รักคนนี้พี่จะเอาก็สุดแล้วแต่เลยนะครับ มาใครยังเปิดไม่ได้ครับปีเตอร์เช็ค โดยเฉพาะปีเตอร์เช็คออกยากครับทุกคน ส่วนมากก็จะได้แลมพาร์ดไปนะครับ แต่ปีเตอร์เช็คนี่ยอมรับเลยครับว่าออกยาก ตั้งแต่แพ็คนี้จนถึงแพ็คแมนยูนะครับ ผมไม่รับงานพิเศษเนาะทุกคน แจ้งกันอีกสักคลิปนะครับ อีกสักครั้ง แล้วก็ ไอ ดี ทดลองสูตรเต็มแล้วทุกแพ็คนะครับ เปิดรับเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมาแล้วนะครับ และต้องบอกอีกว่าผมเปิดไม่ได้ทุก ไอ ดี หรอกครับ ผมก็มนุษย์เดินดินธรรมดาคนหนึ่งเนาะ เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ที่ได้ก็เอามาเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ใช้กันได้ลองกันนะครับ คนไหนที่เข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปครับ เปิดตามสเต็ป ทำตามสเต็ปนะครับ อย่าหัวร้อนอย่าเปิดรัวเนาะ เปิดไม่ได้ก็เว้นช่วงเวลานะครับ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงก็ดีเนาะ ช่วงเวลาที่ผมเปิดได้บ่อย ลงไว้แล้วใต้คลิปทุกคลิปนะครับ ใครมาดูคลิปใหม่ไปหาอ่านดูได้นะครับ ทำตามสเต็ป และมีวินัยในการเปิดเนาะ มาครับ เข้าสูตรกันเลย เกือบจะไม่ได้ทุกคนมาที่ร้อยทองสุดท้ายนะครับ สูตร ไอ ดี นี้ที่ได้คือ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ ใช้กับ ไอ ดี อื่นอาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้เนาะ อาจจะไปออกแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้นะครับ เพราะว่าแลมพาร์ดมาง่ายเหลือเกิน พีเตอร์เช็คออกยากครับ เปิดดูข้อมูล เตียโก้อาคันตาร่าครับ สองครั้ง และไปเปิดดูข้อมูลแฟรงค์แลมพาร์ดครับ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วโยกกลับไปที่ปีเตอร์เช็ค หนึ่งครั้ง และ ลงมาจบที่อัลลาบาครับสองครั้ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองครับ ถ้าผมพูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยนะครับดูคลิปเป็นหลักเนาะ หนึ่งสูตรไม่เกิน หนึ่งพัน ทองครับทุกคนใน หนึ่งพัน ทองนี้ถ้าออก มันก็ ถือว่าเป็นมาตรฐานของการเปิดแพ็คนะ ไอคอนน่าจะมาไม่เกิน หนึ่งพัน ทองนะครับแต่ถ้าเกิน หนึ่งพัน ทองก็ถือว่าเจ็บหน่อยเนาะ แต่ถ้าคนที่อยากจะได้ก็ ผมยอมเจ็บก็ลุยเลยครับตามงบตามกำลังนะครับ แนะนำให้เปิด รอบละ หนึ่งพัน ทองถ้าไม่ได้ก็หยุดเว้นช่วงเวลานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป รอบนี้ต้องบอกว่า ไอ ดี ที่สมัครทดลองสูตร โหดๆทั้งนั้นครับทุกคน กว่าจะผ่านมือของเจ้าของมาแล้วก็ มาให้ผมเปิด สุดหินยอมเลยครับบาง ไอ ดี ผมก็ยอมแพ้นะครับ สุดหินจริงๆครับงบภายใน หนึ่งพัน ทองบาง ไอ ดี เปิดไม่ได้ครับผมยอมแพ้นะครับ ก็ ให้เจ้าของ ไอ ดี สู้กันต่อไปแล้วกันนะครับ แพ็คนี้มากันอยู่สองคนเนาะเปิดไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ น่าจะออกยากกว่า แพ็คปกติที่มาสามคนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความโหดของ ไอ ดี ที่แต่ละคนมาให้ดูมาให้ผมเปิดเนาะ ไอ ดี นี้เป็นตัวอย่างเนาะออกร้อยทองสุดท้ายทุกคน ก็เกือบ เกือบจะเหี่ยวเนาะ <laughs> มาใครยังพอมีเวลาครับก็ มาไล่ดูกันต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ ลองแล้วไม่ได้ก็หยุดเว้นช่วงเวลาสัก เจ็ดแปดชั่วโมงก็ดีเนาะ เปิดเช้าแล้วก็เปิดเย็นเลยนะครับ หรือไม่ก็ดึกหลังเที่ยงคืนเนาะ ล็อกอินแรกของวันครับทุกคนใช้สองตัวเดียวเป็นหลักเนาะ ล็อกอินแรกของวัน ใช้สูตรสองตัวเดียวนะครับ และ ไอคอนตัวสุดท้ายของแพ็คก็ใช้สองตัวเดียวในการล่าเหมือนกันครับทุกคนส่วนใครที่ใช้สูตรอื่นแล้วเปิดได้นะครับก็เม้นบอกเพื่อนๆใต้คลิปได้นะครับแบ่งปันกัน ร่วมสามัคคีชุมนุมนะครับ ก็ แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันเพื่อจะช่วยให้เพื่อนๆได้ประหยัดทองกันได้บ้างนะครับ ส่วนคนไหนที่เข้ามาป่วนช่องผมไม่ตอบคำถามนะครับก็แบนอย่างเดียวเนาะ มาครับมาดู ทีมกัน ว่า ไอ ดี นี้จะโหดขนาดไหนนะครับ ก็ลองดูเนาะ คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม FORFUN CHANNEL ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการ รักษาสุขภาพด้วยครับ ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย